รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สงครามที่เกิดขึ้นอย่างยาวนานครั้งแล้วครั้งเล่า มันกินเวลาต่อเนื่องหลายสิบปี จนทำให้พื้นที่เกือบทั้งหมดของกลุ่มประเทศในคาบสมุทรอินโดจีน กลายเป็นดั่งแดนสนธยา กีดกันตัวเองออกจากนานาชาติ พร้อมเก็บงำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไว้แต่ภายใน เหมือนมีประตูบานใหญ่ปิดกั้น กักเก็บตัวเองไว้เพียงลำพัง เรื่องนี้ถูกสร้างเป็นปริศนา ท้าทายให้นักบุกเบิกได้ครุ่นคิด สืบเสาะช่องทางเพื่อเข้าไปค้นหาความลับที่ปกปิดอยู่ และทีมงานส่องโลกก็เป็นหนึ่งในคนกลุ่มนั้น ความพยายามและตั้งใจอย่างหนักแน่น ทำให้เรามีโอกาสเดินทางเข้าไปสำรวจแผ่นดินอินโดจีน ตั้งแต่กลิ่นอายจากไฟสงครามยังกรุ่นอยู่บางๆ ยุคแรกที่ทีมงานส่องโลกเริ่มต้นเดินทางสำรวจในดินแดนอินโดจีน เกิดขึ้นเมื่อราว3 ทศวรรษก่อน ช่วงนั้นเราเหมือนเดินอยู่ท่ามกลางความสลัว ข้อมูลเริ่มต้นมีอยู่เพียงน้อยนิด อีกทั้งผู้มีอำนาจรับผิดชอบพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ดูไม่ค่อยจะเต็มใจนัก กับการมาถึงของคนแปลกถิ่นอย่างพวกเรา ทำให้การวางแผนเดินทางเป็นไปอย่างยากเย็นติดขัด ต้องสลับปรับเปลี่ยนจุดหมายอยู่เกือบตลอด โดยเฉพาะเมื่อเราได้ยินเรื่องราวน่าสนใจใหม่ๆจากปากชาวบ้านท้องถิ่น หรือประกาศสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจเด็ดขาด การเดินทางในดินแดนที่จมอยู่กับการสู้รบมาตลอดหลายสิบปี ทำให้ทุกก้าวย่างเต็มไปด้วยความยากลำบากและอันตราย ถนนหนทางที่พอจะนำรถยนต์วิ่งผ่าน ส่วนใหญ่เป็นถนนลำลองที่สร้างขึ้นในช่วงสงคราม เพื่อใช้ประโยชน์ในการลำเลียงยุทธภัณฑ์ ถนนเหล่านี้มีสภาพทรุดโทรมเต็มไปด้วยหลุมบ่อ และหลายแห่งยังมีวัตถุระเบิดตกค้างมาจากสงคราม ซึ่งพวกมันพร้อมที่จะเผยตัวแสดงแสนยานุภาพให้ผู้เคราะห์ร้ายได้ประจักษ์ ทุกกิโลเมตรที่รถของเราวิ่งผ่าน จึงเต็มไปด้วยความเหนื่อยยาก และใช้เวลาเนิ่นนานเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด นี่ยังไม่รวมภัยจากการดักซุ่มโจมตีของกลุ่มชนต่างๆที่ตั้งตนเป็นกองกำลังอิสระ รวมตัวเป็นชุมชนย่อยๆ กระจายอยู่ในหลายพื้นที่ ทั้งหมดล้วนเป็นอุปสรรคหนักหนาสำหรับนักเดินทางแปลกหน้าอย่างเรา แต่มันก็คุ้มค่ากับเรื่องราวที่เราได้พบเห็น และนำมาเปิดเผยบอกเล่าให้ผู้คนภายนอกได้รับรู้ ซึ่งภาพบางภาพหรือเรื่องบางเรื่องก็ถูกจุดเป็นกระแส มีการถกเถียงต่อยอดกันอย่างกว้างขวาง ครับ และนี่คือบทนำสำหรับทริปใหม่ของสิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ พวกเรากลับมาเยี่ยมเยือนแผ่นดินอินโดจีนกันอีกครั้ง ในวันที่ฟ้าฉ่ำฝน จุดหมายของเราคือตอนใต้ของสปป.ลาว กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ประตูบานเก่าถูกเปิดออกกว้างจนสุด แสดงให้เห็นถึงความพร้อมสำหรับการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก พบกันในอีกสักครู่ครับ
สบายดี เป็นไงมั่งครับ
สนุกม่วนหลาย
คนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและปี
สิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ พาท่านผู้ชมมาที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เพื่อสำรวจแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่กำลังถูกพัฒนา สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด VVP 4x4 ศรีนครินทร์ รถยนต์กระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว
ตอนนี้ก็ 10:45 ละเราเดินทางมาชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ มาถึงช่องเม็กแล้วฮะตอนนี้นะด่านช่องเม็กนะครับผม ในวันนี้ก็ต้อนรับด้วยฟ้า ครึ้มๆนะฮะหน้าฝนนะ เดือนสิงหาคมนะครับผม ก็ถึงด่านแล้วเดี๋ยวก็เป็นเรื่องผ่านแดน
การเดินทางสู่ลาวตอนใต้
นะ
ทริปนี้
แล้วก็
เราเลือกข้ามแดนกันที่ด่านช่องเม็กครับ
นะ รถข้าม นะ เข้าสู่เมืองวังเตานะ
ช่องเม็ก เป็นด่านพรมแดนใหญ่ของจังหวัดอุบลราชธานี
เข้าไปอีก 30 กว่าโลก็ถึงปักเซตอนนี้เราก็มาถึง
มีเขตติดต่อกับสปป. ลาว
เมืองปักเซแล้วนี้มีฝน
ที่บ้านวังเต่า เมื่อวิ่งรถต่อไปจะต้องข้ามแม่น้ำโขง
มาช่วงเช้า ตรงฝั่งไทยนะ
ที่สะพานมิตรภาพลาวญี่ปุ่น
แถวช่องเม็กแต่ว่ามาตรงลาวยังไม่เจอฝนนะเจอแค่
เพื่อเข้าสู่เมืองปากเซ และจุดหมายแรกของเราคือ
คลึ้มๆนะครับผม
ตาดผาส้วม
ช่วงนี้แม่น้ำโขงก็เป็นสีโอวัลตินนะ น้ำเยอะเลยล่ะ นะ
คนลาวเรียกน้ำตกว่าตาด ส่วนคำว่าส้วมในภาษาลาว มีความหมายถึงห้องหอ น้ำตกแห่งนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว เพราะมีความสะดวกในการเดินทางและมีน้ำไหลตลอดทั้งปี สายน้ำของตาดผาส้วม ไหลมาจากภูเทวดา ซึ่งเป็นภูเขาไฟเก่าที่ระเบิดมานานหลายร้อยปี เมื่อไหลมาถึงที่นี่ มวลน้ำจะทิ้งตัวจากผาหิน ลักษณะโค้งเป็นครึ่งวงกลม ลงสู่แอ่งน้ำกว้างด้านล่าง แผ่นผาที่ตั้งชันมีลักษณะเป็นแท่ง ตั้งเรียงขนานเป็นแนวตลอดผา แบ่งซอยแผ่นหินใหญ่เป็นหลืบช่องชัน จนกลายเป็นที่มาของชื่อผาส้วม หรือห้องหอของบ่าวสาว โดยรอบผาน้ำตกยังมีสภาพธรรมชาติที่ดิบสมบูรณ์ เต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ สภาพอากาศจึงเย็นสบายเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ ที่นี่ยังมีการสร้างสะพานแขวนขนานไว้กับผาน้ำตก เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมน้ำตกอย่างใกล้ชิด
เขาเรียกว่าแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมด้วยนะแล้วก็สร้างรายได้ให้ชาวบ้าน นะก็เอา บรรดาชนเผ่าเนี่ยได้ยินว่ามีถึง7 ถึง 8 ชนเผ่าเลยนะ มาทำเป็น
ไม่ไกลจากตัวน้ำตก
หมู่บ้านวัฒนธรรมนะครับ
ได้มีการจัดสร้างรวบรวมหมู่บ้านชนเผ่า
อันนี้ทางเละสักนิดนึง
ไว้เป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรม เพื่อให้นักท่องเที่ยวและผู้สนใจ ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตของชนเผ่าต่างๆ เช่น เรือนพักอาศัย เครื่องใช้ไม้สอย เครื่องแต่งกาย เครื่องดนตรี สถานที่ประกอบพิธีกรรม สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คนต่างถิ่น ได้เข้าใจถึงวัฒนธรรมชนเผ่า เช่น
การแสดงดนตรีนะมีการ
กระตู้ อาลัก
เขาเรียกอะไรทอ
ละแว สวย
ผ้านะฮะตรงนี้เรียกว่าเป็นบริเวณที่เขาจำลองแบบชนเผ่ากระตู้เป็นบ้านกลางบ้านอยู่ใจกลางหมู่บ้านเพราะว่าช่วงงานประเพณีเขาจะมีงานล้มควายล้มวัวเนี่ยฮะ บริเวณหมู่บ้านแต่ว่าที่นี่เขาไม่ได้จัดแสดงจริงนะฮะถ้าเราจะไปดูต้องไปดูออกจากนี้ไปสักประมาณ 10-20 โลได้ก็จะมีหนึ่งอยู่หมู่บ้านหนึ่งนะเป็นชนเผ่ากระตู้หมู่บ้านใหญ่เลย
น้ำตกแห่งที่สองในวันนี้ของพวกเราคือ ตาดอีตู้ จากจุดจอดรถซึ่งเป็นรีสอร์ทท่ามกลางธรรมชาติ จะมีบันไดปูนสร้างเป็นทางลงไปเบื้องล่างเพื่อชมน้ำตก และเพียงไม่นานพวกเราก็ได้มายืนสัมผัสละอองฉ่ำของตาดอีตู้ สายน้ำที่ไหลแรงตกจากแผ่นผากับบรรยากาศรกครึ้มเบื้องหน้า ทำให้เราหวนคิดไปถึงเรื่องเล่าจากปากของผู้จัดการรีสอร์ท ที่บอกไว้กับเราก่อนที่จะเดินลงมาว่า อีตู้ของคนลาวคือควายที่มีเขาโง้งมาข้างหน้า ส่วนเรื่องชื่อของน้ำตกก็มาจากว่า วันหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีอีตู้ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง เดินฝ่าสายฝนมาใกล้หน้าผา พื้นดินที่เปียกชุ่มและความรกของหญ้าริมผา ทำให้ควายเคราะห์ร้ายพลัดตกลงมาตาย เมื่อมีคนมาพบเห็นจึงเรียกน้ำตกนี้ว่าตาดอีตู้เรื่อยมา ตาดอีตู้มีชั้นน้ำตกอยู่3ชั้น จากชั้นแรกที่เรายืนอยู่ หากจะไปยังชั้นที่2และ3จะต้องเดินเลาะไปตามธารน้ำเพื่อข้ามสะพาน แต่น่าเสียดายที่ช่วงก่อนหน้านี้มีน้ำหลากรุนแรง พัดพาให้สะพานเสียหายจนไม่อาจใช้งาน ทำให้พวกเราอดยนโฉมของน้ำตกในส่วนที่สวยงามที่สุดของตาดอีตู้
อันนี้ตาดเดียวกันเนาะ
หลังถ่ายภาพเก็บบรรยากาศน้ำตกและบริเวณรอบๆผู้ดูแลรีสอร์ทตาดอีตู้
แม่น้ำเดียวกัน โอ้ข้ามขัวด้วย
ได้ชักชวนให้เราแวะไปที่บ้านห้วยเจียก
ขัวนี้ปลอดภัยอยู่บอ
หมู่บ้านชนเผ่าที่อยู่ไม่ไกลจากตัวน้ำตก
ตรงนี้เหมือนมีฝายน้ำ นะด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับ
แกะข้างในกินข้างในมัน
พ่อบอกกินได้
ห้วยเจียก
เดี๋ยวลองสักเม็ดหนึ่ง
มีชาวเผ่าตะโอ้ยอาศัยอยู่ร่วมกับคนลาวลุ่มรวมกันประมาณ 600 กว่าคน
เม็ดนี้ได้อยู่ปะ เหรอ ทำไมพ่อบีบเก่งยังไง
นายบ้านเล่าว่า
เหรอ
คนที่นี่
หวานหวานเหรอบีบไงพ่อ
จะทำการเกษตรโดยเฉพาะไร่กาแฟ
50-60 ปีเลยเหรอ
ซึ่งเป็นพืชที่นิยมปลูกกันมากในแถบนี้
โอ้นี่หน้าฝนเนาะ
ส่วนพืชอีกชนิดที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำคือ
ถ้าฝนหลายนี่เละเหมือนกันนะเนี่ย
หมากแหน่ง หมากแหน่งเป็นพืชที่มีเหง้าใต้ดินในวงขิง ชาวบ้านห้วยเจียกจะนำผลมาตากแดด
ถ่ายไว้หน่อยหมัก
เลยแล้วมักแหน่
หรืออบให้แห้ง
แนง
มักแหน่
เพื่อส่งขายต่อยังมณฑลยูนานของจีนสำหรับเข้าเครื่องยา
กินเลย
โดยราคาที่พ่อค้าเข้ามารับซื้อ
ราคาไปกินเลย
จะสูงราว 5-6 หมื่นกีบต่อกิโลกรัม
มักแหน่ที่เลย
ซึ่งสรรพคุณทางยาคือ
แล้วเขาจะแกะกินข้างในมัน
ลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง ทำให้หมากแหน่งเป็นพืชมีราคามาแต่โบราณ
โอ้สุก ส้ม
และยังเคยถูกกำหนดไว้เป็นหนึ่งในส่วยสาอากร
มาดูการอบหมักแหน่งกันครับหมักแหน่ง
ที่ประชาชนต้องส่งเข้าหลวงอีกด้วย
นะหา ทานยากแล้วเดี๋ยวนี้
ที่มาบ่ถึงฤดูบ่เห็นนะมา
นะ ต้องมาให้ถึงฤดูเนาะ ครับ ราคาสูงเลยนี่ฮะ อบแบบโบราณ
500พุ่นน่ะโลละแสนพุ่น
โอ้บางปีก็500เนาะ
บางปีก็500
โอ้มันวิ่งเร็วนะ
ครับและสำหรับช่วงนี้กับเดินดินกินข้างทาง
เย็นสบาย
มิสเตอร์ฮอเซียจะกลับมาถ่ายทอดประสบการณ์ในการลองลิ้มชิมอาหารที่เขาพบเจอในระหว่างการเดินทาง ซึ่งล้วนเป็นอาหารท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์ในตัวเองทั้งรสชาติและวิธีการปรุง เมนูวันนี้คืออะไร ติดตามกันเลยครับ น้ำดื่มสิงห์เดินดินกินข้างทาง
อะไรเรียก ขนมจีน โมฮิงจานะใช่ป่ะโมฮิงจา ก็ ผมเอาถ้วยหนึ่ง มันมีแบบห้องแบบแห้งกับแบบเปียกไหมหรือแบบแห้งอย่างเดียว อะไรนะ ไข่ก็มีเออเอาถ้วยหนึ่งเอาถ้วยหนึ่งเดี๋ยวนั่งกินตรงนี้เออถ้วยหนึ่ง กินที่นี่ เออ ก็ดีครับนี่เขากำลังทำให้ ผมจะลองชิมดูครับคือ เป็น
มาแทะมันเดี๋ยวนี้
ไม่ค่อยได้ ระวังกลัวกล้องตกเหมือนกันก็ใส่มะนาวลงไปใช่ไหมบีบมะนาว
ใช่นะเนาะ
ฮะ พริกป่นลงไป
ใช่ไหมเนาะ
แบบนี้เหรอ
没有电
โมฮิงจาใช่ไหม
มอเฮงค่ะ
โมฮิงคา โมฮิงคาครับโมฮิงคา อร่อย อร่อยดี ต้มกรอบๆอร่อย อร่อยครับ ก็แป๊บเดียวหมดกินได้ประมาณนี้ไม่กินเยอะ ใส่มะนาวใส่ผักนะครับ ใส่ถั่ว แล้วก็ใส่พริก ซึ่งตามร้านอย่างนี้เขาจะมีชาให้ด้วย แล้วก็จิบชาไปกินเสร็จแล้วก็กินชาก็ไม่กินน้ำเปล่านะครับพี่เต๋อเสียเที่ยวสะใจครับกับบรรยากาศในร้านโมฮิงยาอยู่ที่เมืองลอยก่อรัฐกยาประเทศพม่าครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ
คน คนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและปีน
ภูเพียงโบโลเวน เป็นเขตที่ราบสูงซึ่งเกิดขึ้นบริเวณใจกลางลาวตอนใต้ กินเนื้อที่ครอบคลุม4แขวง คือสาละวันจำปาสักเซกองและอัตตปือ พื้นที่ส่วนใหญ่ มีภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนหนาแน่นด้วยป่าไม้ดิบทึบ จึงพบสายน้ำไหลกระจายตัวซอกซอนอยู่มากมาย และด้วยโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่เกิดจากการยกตัวของเปลือกโลกในระดับสูงต่ำ ทำให้เราสามารถพบเห็นน้ำตกหรือว่าตาดอยู่จำนวนมากด้วยเช่นกัน หลายปีมานี้สปป.ลาว ได้พัฒนาการคมนาคมทางบกอย่างต่อเนื่อง มีการตัดถนนขึ้นใหม่หลายสาย ขณะที่ถนนเส้นเดิมที่ชำรุดเสียหายก็ถูกปรับปรุงจนมีสภาพดีขึ้นอย่างผิดตา สิ่งนี้นอกจากจะช่วยให้การเดินทางติดต่อระหว่างกันมีความสะดวกสบาย ยังเป็นการส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยว โดยเฉพาะการเข้าถึงสถานที่ทางธรรมชาติต่างๆ ต่างจากเมื่อเกือบ30 ปีที่แล้ว ตอนที่ทีมงานส่องโลกเดินทางมายังแขวงจำปาสักครั้งแรก เราได้ยินว่ามีน้ำตกยักษ์อยู่กลางป่าดงหัวสาว แต่กว่าเราจะพารถยนต์ขับเคลื่อน4 ล้อเข้าไปถึงจุดหมาย ก็ต้องลุ้นกันเหนื่อยหนักสาหัสสากรรจ์ ก่อนจะได้มาซึ่งภาพของสายน้ำสองสายที่ไหลตกจากผาสูงลงมารวมกันในแอ่งน้ำด้านล่าง น้ำตกนี้คนลาวเรียกว่าตาดฟาน ซึ่งว่ากันว่าเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในจำปาสัก
น้ำตกตาดฟานครับผม เดี๋ยวเข้าไปอีกประมาณครึ่งกิโลนะครับ
วันนี้เรากลับมาที่ตาดฟานอีกครั้ง
แหล่งท่องเที่ยวเดิมแต่ว่า
เพื่อเก็บภาพอันน่าอัศจรรย์ของน้ำตกยักษ์
เพิ่มเติมคือความ
ที่ถูกพัฒนาทางด้านการท่องเที่ยวอย่างเต็มตัว ฟานก็คือเก้งในภาษาไทย แต่บางคนจะเรียกน้ำตกนี้ว่าน้ำตกดงหัวสาว ตามชื่อของผืนป่าอนุรักษ์อันเป็นที่ตั้งของตัวน้ำตก ตาดฟาน มีลักษณะเป็นทางน้ำสองสายไหลตกจากหน้าผาเคียงคู่กัน สายหนึ่งมาจากห้วยจำปี ส่วนอีกสายไหลมาจากห้วยผักกูด สายน้ำตกทั้งสองมีระดับความสูงใกล้เคียงกัน คือประมาณ 120 เมตร โดยหักดิ่งทิ้งตัวตั้งฉาก 90 องศาลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่าง ความรุนแรงจากการตกกระทบ ทำให้มวลน้ำแตกตัวเกิดละอองไอฟุ้งกระจายเป็นม่านขาวขุ่น สลับกับแถบรุ้งจางๆ ภาพความงามของสายน้ำที่ปรากฏอยู่ท่ามกลางความเขียวขจีของดิบดง ทำให้ตาดฟาน ถูกจัดอยู่ในทำเนียบน้ำตกที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของสปป.ลาว ชื่อเสียงของตาดฟาน ทำให้น้ำตกแห่งนี้ถูกพัฒนาให้เป็นหนึ่งในหัวหอกทางด้านท่องเที่ยวของลาวใต้ นอกจากถนนที่ถูกปรับปรุงให้สามารถเดินทางเข้าถึงได้ในทุกฤดูกาล ยังมีรีสอร์ทเปิดให้บริการอยู่ในพื้นที่ และเมื่อไม่นานมานี้ยังเพิ่มกิจกรรมพิเศษสำหรับคนชอบความตื่นเต้นท้าทายที่เรียกว่าซิปไลน์ ซิปไลน์จะทำให้ผู้เล่นได้สัมผัสใกล้ชิดกับตาดฟานยิ่งขึ้น โดยมีการขึงสลิงข้ามหน้าผาสูงระยะทางกว่า 400 เมตร เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้โหนตัวข้ามไปมา ซึ่งจะทำให้มองเห็นสายน้ำแฝดในทัศนียภาพที่แตกต่างออกไป
สุดยอดเลย เอาสิมากินกาแฟกลางเวหากันปิดไว้เนาะ
หรือมากยิ่งกว่านั้น ยังเปิดโอกาสให้ผู้แสวงหาประสบการณ์แปลกใหม่ ให้นำกาแฟขึ้นไปนั่งจิบให้ฉ่ำใจแบบลอยฟ้ากลางหุบผา ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างความประทับใจให้กับใครหลายคน สัปดาห์นี้สิงห์ส่องโลกหมดเวลาลงแล้ว
มาไม่ค่อยมีป้ายบอกทาง
กลับมาพบกับเรื่องราวน่าสนใจจากลาวใต้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน